Top of the World ในวันนี้นะครับ เราจะชวนคุณเที่ยวธรรมชาติที่ประเทศญี่ปุ่น ชมสีสันของท้องทุ่งที่มีดอกไม้นานาพันธุ์เบ่งบานทั่วไปหมด แปลกตากับศิลปะบนนาข้าว ล่องทะเลสาบที่สวยงาม และเดินบนสะพานที่คุณอาจจะไม่เคยเห็น ติดตามกันจนจบรายการนะครับ
สวัสดีครับ Top of the World ในวันเสาร์ที่ 11 มิถุนายนนะครับ อยู่กับคุณทะเกิงสมทรัพย์ครับ สวัสดีครับพี่ทะเกิงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อาทิตย์นี้เราหน้าดำนิดหนึ่งนะฮะ เพราะว่า
เพิ่งกลับจากเกาะนางยวน
<laughs> นางยวน
ก็จะ
คนเยอะมาก คือจำได้ไหมที่เรามาขึ้นเรือที่เกาะสมุยเนี่ยนะฮะ
ครับ
นักท่องเที่ยวเต็มเลย
คือเกาะสมุยวันนี้เนี่ยคึกคักขึ้นกว่าเดิมมากหลังจากที่เราเปิดประเทศแบบให้สามารถเข้ามาเที่ยวได้
ใช่ คือเมืองไทยตอนนี้เป็นสวรรค์นะ
อย่างเต็มที่
คนต่างชาติอะแพ็คกระเป๋าย้ายเข้ามาอยู่กับเรานะ
ครับ
<laughs> แล้วก็ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นท่าเรือที่ไหน คุยกับคนที่เขาทำมาหากินในเรื่องของการท่องเที่ยวที่เกาะสมุยเนี่ย
ครับ
ชีวิตดีขึ้นแล้ว อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะฮะ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณทุกฝ่ายที่ช่วยกันทำให้เมืองไทยเนี่ยกลับมาคึกคักแบบนี้นะฮะเราโชคดีกว่าประเทศอื่นมากจริงๆ
ครับ คือจะบอกในพี่เกิดพูดถึงเรื่อง นางยวนแล้วเราคุยเรื่องเกาะนางยวนกันนิดหนึ่งเพราะเราไปกันมาเนี่ยนะครับว่า เป็นโอกาสที่เราได้เช่าเหมาเกาะเพราะว่าพอมันเปิดประเทศแล้วเนี่ย
ครับ
จากนี้ไปนักท่องเที่ยวต่างชาติก็จะมากันเยอะ เราจะมีโอกาสที่จะเช่าเหมาเกาะทั้งเกาะให้ บริษัท Around the World ไปอยู่ด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันกับครอบครัวของผู้สนับสนุนเราอย่างเงี้ยมันก็ยากซึ่งครั้งนี้ก็ถือว่าประทับใจนะครับทุกคนเราได้ทานอาหารทะเล
ครับ
ดีๆได้
ครับ
ไปเที่ยวเกาะเตา ในเวลาที่คือตอนนี้มันคึกคักขึ้นกว่าเดิมเยอะแต่มันยังไม่คึกคักถึงจุดสุดอ่ะก็ถือว่า
ใช่ แต่ดีขึ้นเยอะดีกว่าหลายประเทศนะครับทั่วโลกเลย
ครับ อันหนึ่งก็คือว่าผมว่าตอนนี้หลายคนก็น่าจะเริ่มตื่นตัวแล้วเพราะว่าเขาก็เริ่มเปิดประเทศเมืองไทยเราค่อยๆแบบเปิดแบบค่อยๆเปิดค่อยๆเปิดจนเปิดเต็มที่ญี่ปุ่นเนี่ยเมื่อวานนี้วันที่10มิถุนายนเขาก็เริ่มให้ยื่นวีซ่าได้แล้ว
ครับ
Around the World เราก็มีโปรแกรมออกไปเที่ยวญี่ปุ่นที่จะเริ่มออกเดินทางวันที่5ถึง12กรกฎาคมก็คือ8วันเต็มๆเลยพี่เกิงแต่ว่าหลายคนอาจจะคิดว่าวันที่5แต่ว่ากรกฎาคมยังตัดสินใจทีหลังก็ได้จริงๆต้องเผื่อเวลาไว้นิดนึงนะครับอันดับแรกเนี่ยเผื่อมันจะเต็มเพราะว่าตอนนี้คนสนใจกันเยอะมากก็จองกันเข้ามา
ครับ อันนี้ไม่ต้องเผื่อเต็มแน่
หลายคน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรีบจองใครที่สนใจนะครับอันดับ2ก็คือว่าเผื่อเวลาในการเพราะว่าเราต้องขอวีซ่าด้วยและในการขอวีซ่าเข้าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยขั้นตอนมันก็จะไม่ยากเลยหรอกครับคุณผู้ชมไม่ต้องไปด้วยตัวเอง
ครับ
เราดำเนินการเรื่องเอกสารให้ทั้งหมดเลยพี่ตะเกิงพอแจ้งความจำนงจะมากับเรามาจำทริปเรียบร้อยเราจองโรงแรมเสร็จเรารับเอกสารจากทางญี่ปุ่นแล้วญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ให้บริษัททัวร์ซึ่ง ได้รับมาตรฐานตามที่เขาคัดเลือกเนี่ยสามารถลงทะเบียนออนไลน์ได้
อืมอืม
พอลงทะเบียนออนไลน์เสร็จได้ใบ ลงทะเบียนออนไลน์ว่าจะเข้าประเทศญี่ปุ่นเสร็จเรียบร้อยคล้ายๆสมัยก่อนที่เราทำ Thailand Pass อะ
ครับ
เราก็มาดำเนินการรวบรวมเอกสารยื่นวีซ่าให้กับคุณผู้ชมที่สนใจจะไปก็ใช้เวลาอีก5วันทำการเพราะรวมๆแล้วเนี่ยตีซะ10วัน
อืม
คือ5วันที่เขานับเวลาทำการนะรวมทั้งเวลาที่เราต้องไป register ออนไลน์ให้กับคุณผู้ชมนะครับแต่ว่าคนที่ไปเที่ยวกับเราก็มั่นใจได้เพราะว่าเราก็เป็นหนึ่งในบริษัททัวร์ที่ได้มาตรฐานที่จะลงทะเบียนออนไลน์ให้กับคุณผู้ชมสามารถ ไปเที่ยวกับเราได้ที่ญี่ปุ่นตอนนี้เขาก็
ครับ
ผ่อนคลาย relax เรื่องของโควิดกันเยอะนะครับ
เรื่องวัคซีนเรื่องอะไรแต่ไม่อะไรแต่ว่าต้องตรวจ
ไม่บังคับเรื่องวัคซีนละว่าจะต้องเป็นอะไรกี่เข็มแต่ตรวจ72ชั่วโมงล่วงหน้าแล้วในประเทศญี่ปุ่นเองเนี่ยนี้เราไปเที่ยวเนี่ย
อืม
ผมว่าคนไทยเราระวังตัวมากกว่าคนญี่ปุ่น เพราะญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่บังคับใส่หน้ากากในที่เปิดโล่งแล้วแต่ของเมืองไทยเนี่ยแม้เราเดินในที่เปิดโล่งอย่างในสวนสาธารณะริมถนนอะไรเงี้ยเราก็ยังใส่หน้ากากอยู่
แม้กระทั่งเดินออกกำลังกายบนชายหาดกับเดินขึ้นเขาเนี่ยบางทีก็ยังใส่หน้ากากแล้วมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมหายใจไม่สะดวก
ใช่ คือคนไทยเราเนี่ยระมัดระวังมากกว่าแต่คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เพียงแต่ว่าต้องใส่หน้ากากในการโดยสารโดยรถสาธารณะในที่ที่ปิดอะไรอย่างเงี้ยเขาใช้มาตรการเป็นเหมือนกับ
ซึ่งเราก็ใช้อยู่
endemic แล้วแต่ว่าเราคนไทยเราไปเที่ยวที่นู่นเราก็ยังสวมหน้ากากกันอยู่ยังดูแลรักษาตัวเองอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเที่ยวแบบปลอดภัยแน่นอน
ครับ แต่จริงๆอ่ะไปเที่ยวประเทศไหนก็ตามนะผมมีความรู้สึกไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยเราใส่หน้ากากเนี่ยเราไม่ใช่คนแปลกหน้าเลยเพราะว่า
ครับ คนญี่ปุ่นก็ใส่หน้ากากแต่ไหนแต่ไร
คนญี่ปุ่นเนี่ยใส่หน้ากากในชีวิตปกติเนี่ยมากกว่าประเทศไหนในโลก
ครับเขาเป็นหวัดเขาก็ใส่หน้ากาก
นะ เพราะฉะนั้นเราไปเนี่ยนะเราใส่หน้ากากเนี่ยเนียนเลยในขณะที่เราไปยุโรปไปที่อื่นไปใส่หน้ากากเขามองหน้า
ใช่คือตอนนี้เนี่ย
<laughs> ว่าเขาเลิกใส่กันแล้ว
ที่ญี่ปุ่นตอนนี้เขาก็ผ่อนคลายก็คือในที่เปิดโล่งไม่ต้องสวมหน้ากากคนไทยก็ไปก็เราก็ยังสวมหน้ากากอยู่
ครับ
รักษามาตรฐานให้ดีเรามีการทำประกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะวางแผนไว้เรียบร้อยนะครับก็อยากเชิญชวนให้ไปเที่ยวกับเรานะครับก็หากไหนๆพูดถึงเที่ยวญี่ปุ่นทริปนี้เนี่ยอยากจะพูดถึง
ครับ
วากาไน
อ่า
วากาไนเนี่ยเป็นเมืองที่อยู่เหนือสุดเลยของประเทศญี่ปุ่น คือถ้าเราดู
อันนี้คือทริปที่เราจะเดินทางท่องเที่ยวกันนะ
ใช่ เราไปเที่ยวกันวันที่5เนี่ยแหละครับ โดยที่เราจะบินจากกรุงเทพเนี่ย บินไปที่สนามบินที่โตเกียวจากนั้นเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนเครื่องจากโตเกียว
ครับ
แล้วก็บินต่อไปที่วากาไนก็จะไม่เหมือนใคร เพราะว่าเวลา Around the World ออกเส้นทางการเดินทางไปญี่ปุ่นเนี่ยเราจะดีไซน์ให้มันไม่เหมือนใคร ที่วากาไนก็จะเป็นเมืองที่อยู่เหนือสุดเลยของเกาะฮอกไกโดนะครับแล้วก็สามารถมองเห็นแผ่นดินของรัสเซียได้ไม่ได้เกินลักษณะเด่นของมันก็คือมันจะเป็นเมืองขนาดไม่ใหญ่นัก
อืม
อย่างที่ผมเคยไปเที่ยวเนี่ยมันจะมีเป็นเมืองที่มีถนนอยู่ประมาณแค่ 4-5 บล็อกเท่านั้นเองที่เป็นตัวเมืองนะครับแล้วก็เป็นที่ที่มีอาหารทะเลอร่อยมาก
ครับ
นะครับเราก็จะไปเที่ยวที่นั่นกัน เรานอนวากาไน2คืน เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะนั่งเรือเฟอร์รี่ข้ามจากวากาไนเนี่ยไปที่เกาะเรบุน
อืม
ที่เกาะเรบุนเนี่ยเป็นเกาะที่อยู่ตรงกลาง อยู่เหนือญี่ปุ่นขึ้นไป แต่อยู่ใต้รัสเซีย คือมันอยู่ตรงกลางระหว่างญี่ปุ่นกับรัสเซีย ตรงจุดนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่ไปเดินชมธรรมชาติในเกาะ
ไปอีกนิดเดียวก็ถึงวลาดิวอสต็อกเลย
อีกไม่ไกลเท่าไหร่นะครับคือมองก็จะมองเห็นแผ่นดินรัสเซีย ก็ไปเที่ยวที่เกาะเรบุน ซึ่งปกติเนี่ยไม่มีทัวร์ไหนเขาเจาะลึกไปถึงจุดที่ unseen ของญี่ปุ่นขนาดนี้นะครับ
คนบนเกาะนี่เขาจะมองเราเป็นตัวประหลาดไหม
ไม่หรอกเพราะเรานั่งเหมือนญี่ปุ่นเขาคงนึกว่าเราเป็นญี่ปุ่น เราก็ไปเดินคุยกันบนเกาะไปเดินเล่นชมวิวไปปิกนิกกันบนเกาะ1วัน
ครับ
เราก็นั่งเรือเฟอร์รี่กลับมานอนที่วากาไนจากวากาไนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะค่อยๆเที่ยวล่องไล่ลงมาตอนกลางฮอกไกโดมาที่เมืองอาซาฮิกาวะ
อืม
นะครับอาซาฮิกาวะก็จะเป็นเมืองใหญ่อันดับ2ของเกาะฮอกไกโดฮอกไกโดเนี่ยจะมีเมืองใหญ่อยู่2เมือง เมืองใหญ่ที่สุดคือซัปโปโร เมืองใหญ่อันดับ2ก็คืออาซาฮิกาวะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็จะมีโอกาสได้ช้อปปิ้งที่อาซาฮิกาวะก่อน แต่ว่าเราจะมาจบทริปก็มีเวลามาช้อปปิ้งที่ฮอกไกโดอีกที่อาซาฮิกาวะเหตุที่เรามาพักที่นี่เนี่ยเพราะว่ารอบๆอาซาฮิกาวะเนี่ยก็จะเป็นภูเขาที่ชื่อว่าอาซาฮิดาเกะแล้วตรงบริเวณพื้นแผ่นดินแถวนั้นพี่จะเกิดในฤดูนี้เนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่มีดอกไม้
ครับ อื
สวยงามมาก
ม
มันจะมีดอกไม้หลากหลายชนิดเลยครับ พี่เตือนเห็นภาพที่เขาปลูกดอกไม้เป็นสีเป็นแถบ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 ไหมภาพนี้เคยขึ้นหน้าปกนิตยสารสวัสดีของการบินไทยด้วยตอนที่เปิดบินฮอกไกโดใหม่ๆ
มี
ก็จะเป็นภาพของดอกไม้ที่เป็นสีสันสวยงาม นอกจากนั้นเนี่ยคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีคือเนื่องจากประเทศเขาเนี่ยเหมือนประเทศไทยอย่างหนึ่งก็คือรับประทานข้าวเนี่ยเป็นอาหารหลักของญี่ปุ่น
อืม
เพียงแต่ข้าวของเขาขนาดเมล็ดเขาจะต่างกับเรา ก็จะต่างกันในเรื่องของ short grain กับ long grain นะครับมันก็จะต่างกันตรงนี้
ครับ
ด้วยความที่เขาทำนาแล้วก็อยู่กับนา แล้วก็ให้ความสำคัญของการอาชีพชาวนาเนี่ยเขาก็จะมีคนที่เป็นศิลปิน
อืม
ที่คิดรูปแบบศิลปะบนผืนนา ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่แปลกในเมืองไทยเราเนี่ยเราเคยทำศิลปะบนผืนนาจำได้พี่จะเกิดในปีที่รัชกาลที่
ครับ
9 ท่านทรงสวรรคต
ครับ
เราพี่สเกิงไปทำรูปกับคุณ อะไรนะ
อภิสิทธิ์
ใช่แล้วก็คุณที่ไปทำให้เราแหละคุณชาญชัย
คุณอาชาญชัยเป็นรูปหมายเลข9ไทยบนทุ่งนาคือเกี่ยวข้าวแล้วก็กลายเป็นเลข9อยู่บนนาข้าวสีเขียวนะฮะข้าวที่อยู่ในตัวหนังสือเลข9นั่นน่ะเป็นข้าวแท้ๆนะที่คลองสามวานี่เอง
ครับ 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 ใช่ อันนั้นเป็นศิลปะบนผืนนาของเราที่เราทำเพื่อเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 9 แต่ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีลักษณะศิลปะบนผืนนา
ครับ ครับ
แต่สิ่งที่แตกต่างที่เราทำตอนนั้นเนี่ยนะครับก็คือว่าเขาจะปลูกข้าวพันธุ์ที่หลากชนิดกัน ซึ่งข้าวแต่ละชนิดเนี่ยสีของใบข้าวสีของรวงข้าวเนี่ยมันจะต่างกันเขาจะปลูกกันไว้ล่วงหน้า
อืม
พอถึงเวลาช่วงฤดูนี้เนี่ยมันก็จะออกเป็นภาพการ์ตูนภาพศิลปะต่างๆที่ทางญี่ปุ่นเขาดีไซน์ตั้งแต่เริ่มเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไปดูศิลปะบนพื้นนาที่ชาวญี่ปุ่นก็ทำกัน
ครับ
เพราะในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เรียกได้ว่าดอกไม้บานพืชผลทางการเกษตรก็เขียวปกติแล้วเนี่ย หลายคนจะชอบไปดูฤดูใบไม้เปลี่ยนสีคือไปดูใบไม้สีส้ม
อืม
แต่ฤดูนี้เนี่ยก็จะเป็นฤดูที่เราจะไปดูใบไม้สีเขียวสดมันก็จะเป็นสีเขียวสดใสแล้วก็เป็นสีเขียวชอุ่มเลยแล้วนาข้าวเนี่ยก็จะเป็นนาข้าวที่เป็น ทุ่งข้าวสีเขียวแต่ว่าเนื่องจากว่าข้าวแต่ละชนิดแต่ละสายพันธุ์เนี่ยมันมีใบหรือรวงที่ต่างสีกันเขาก็จะเอามาผสมเรียงกันเนี่ยเป็นศิลปะบนผืนนา
ครับ อืม
ที่นี่นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดที่เราไปญี่ปุ่นแล้วเราต้องพลาดไม่ได้เลยเนี่ยก็คือการแช่ออนเซ็น
อ่า
นะครับเราจะไปพักกันที่โรงแรมออนเซ็นเนี่ยกันถึง2คืนนะครับแล้วโรงแรมนี้เนี่ยเป็นโรงแรมที่มีออนเซ็นที่ขนาดใหญ่มากเรียกได้ว่าขนาดใหญ่แล้วก็มีบ่อให้ไปแช่ออนเซ็นเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็น10บ่อเลย
อืมอืมอืม
คือพื้นที่อาณาบริเวณเขาเนี่ยที่เป็นออนเซ็นนะกว้างขวางมากสามารถจะเดินแก้ผ้าไปแช่ออนนี้ <laughs> แล้วก็เลือกเปลี่ยนไปสระนี้ไปบ่อนี้เป็นน้ำแร่สีชมพูบ่อนี้เป็นน้ำแร่สีเขียวก็จะมีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าสิ่งที่พลาดไม่ได้กับการไปเที่ยวญี่ปุ่นในทริปนี้ก็คือว่าเราก็จะมาลงท้ายที่ซัปโปโร
ฮะ
เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็อยากจะไปซื้อของช้อปปิ้งซื้อครีมทาผิวซื้ออะไรต่ออะไรในญี่ปุ่น
จริงๆช้อปปิ้งที่เมืองที่มันไม่ใช่โตเกียวไม่ใช่โอซาก้านะ
ครับ
ผมว่าเป็นเสน่ห์ของญี่ปุ่นอีกแบบหนึ่งเราจะได้ของที่ราคาที่เราคาดไม่ถึงที่ผมไปที่โอกินาวาเนี่ยนะฮะเราไปเจอเขาทำ outlet
ครับ
เสื้อหนาวของรีวาย
ครับ
ของยี่ห้อดังๆซึ่งในเมืองเล็กๆเนี่ยมันถึงจะมีเราจะไม่เห็นลักษณะแบบนี้ในเมืองใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณวิเชียรพูดถึงว่าไปช้อปปิ้งในเมืองที่ไม่ดังเรื่องช้อปปิ้งนะ
ครับ
เมืองอะไรนะที่อาซาฮิกาวะ
อาซาฮิกาวะ
ซัปโปโรเนี่ยนะฮะมันจะสนุกตรงที่ว่าเราจะได้เจอสินค้าที่แบบของดีอ่ะแต่ว่าราคาเนี่ยนะฮะ
ก็จะ
ลด 70% อย่างเงี้ย
ครับคือมันจะไม่เหมือนกับช็อปในเมืองใหญ่ๆอาจจะไม่มีร้านแบรนด์เนมสวยๆอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าอย่างซัปโปโรเนี่ยมันก็จะมีของที่เหมือนที่ญี่ปุ่นมีแหละเพียงแต่ว่าผู้คนมันจะไม่หนาแน่นมาก
<laughs> ใช่ ครับ บางร้านเนี่ยเหมือนร้านเมืองไทยอ่ะก็คือเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะมีรองเท้ากองและเกะละกะเป็นร้านโชห่วยอ่ะแต่ว่าของดีทั้งนั้นนะแล้วคุณสามารถที่จะเลือกซื้อแบบมันได้บรรยากาศของการซื้อของและได้ของดี
ครับ
ที่คุณภาพเนี่ยไม่ผิดเพี้ยนจากเมืองใหญ่
ครับ
นะฮะ
ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของทริปที่เราจะเดินทางกันเราพูดถึงฮอกไกโดซึ่งเป็นเกาะซึ่งอยู่เหนือสุดของญี่ปุ่น
ฮะ
เราก็ฮอกไกโดซึ่งพอเขาเปิดญี่ปุ่นมาเนี่ยคนยังไปเที่ยวไม่เยอะเพราะอะไรพี่เกิดเพราะว่า ฮอกไกโดเนี่ยมันยังไม่ใช่จุดที่เปิดสนามบินนานาชาติให้ flight จากต่างประเทศบินไปลงได้เราถึงต้องบินไปลงที่โตเกียวแล้วต่อเครื่องไหนๆจะต่อเครื่องมาฮอกไกโดแล้วเราก็เลยบินเลยไปลงที่วากาไนซะเลยอันนี้เป็นเส้นทางนี้
ครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็เดินทางวันที่5ถึง 12นะครับโทรจองได้เลย
ครับ ไป ครับผม <laughs> ก็เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันเรื่องท่องเที่ยวกันต่อครับมีเสียงเรียกร้องกันมาเยอะๆเนี่ยเราก็เลยทำ Product ตัวหนึ่งขึ้นมาเรียกว่า Around the World Light Tour Light ที่ว่าเบาๆนะครับก็คือไปเที่ยวสบายๆแต่ว่าราคาเบาๆราคาเบาๆนี่แต่ว่าเราก็ยังรักษาคุณภาพให้ดีอยู่นะครับไม่ได้
อืม คือก็ไม่ได้เหมือนกับว่าเป็นแบบเป็นทัวร์ไฟไหม้อ่ะ
ไม่ใช่ทัวร์อย่างนั้น
<laughs> เป็นทัวร์แบบคือมีคุณภาพนะฮะแล้วก็มีอาหารครบทุกมื้อที่พักดีพอสมควรตามราคานะ
มีอาหารครบทุกมื้อ ไม่มีแบบมื้ออาหารที่รับประทานตามอัธยาศัยอย่างนั้นไม่มี
อ่า
ราคาสบายๆแต่ว่ายังบริการดีอยู่เพียงแต่อาจจะลดระดับโรงแรมลงมานิดนึง
ครับ
Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยวตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบินโรงแรมที่พักรถเช่าหรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่านเราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลกเพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องานปรึกษาเรามาได้ที่ 061-421-0110 061-421-2680 หรือทาง LINE @aroundtheworldtour
Around the World ไม่สามารถพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนได้ จึงจำเป็นจะต้องหารายได้ โดยการนำสินค้าคุณภาพมาจำหน่ายข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ 90 บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ 120 บาท สั่งซื้อได้ที่ 061-421-0110 และ 061-421-2680 หรือสั่งได้ที่ www.aroundtheworldthailand.com
ครับกลับมาต่อกันนะครับใน Top of the World พี่เจเกิงมีหลายคนก็เรียกร้องมาว่า คือหลายคนอยากไปเที่ยวกับ Around the World มาก แต่ว่าก็จะบอกว่าคือต้องเรียนว่า Around the World ของเราเนี่ยเป็นทัวร์แบบพรีเมียมซึ่ง
ครับเป็นพรีเมียมอาจจะไม่ถึง
รา
high-end นะแต่ว่าก็เป็นพูดง่ายๆว่า 4-5 ดาวนะ
โรงแรมก็ต้องเป็นโรงแรมที่ดีที่สุดในเมืองนั้น หรือคุณภาพของการบริการก็จะดีนะครับก็ราคาก็เลยอาจจะก็จะสมราคาอาจจะไม่ใช่คำว่า
ครับ ให้คุ้มค่า
ราคาแพง แต่ทีนี้พอมีเสียงเรียกร้องกันมาเยอะๆเนี่ยเราก็เลยทำ Product ตัวหนึ่งขึ้นมาเรียกว่า Around the World Light Tour Light ที่ว่าเบาๆนะครับก็คือไปเที่ยวสบายๆแต่ว่าราคาเบาๆราคาเบาๆนี่แต่ว่าเราก็ยังรักษาคุณภาพให้ดีอยู่นะครับไม่ได้
คือก็ไม่ได้เหมือนกับว่าเป็นแบบเป็นทัวร์ไฟไหม้อ่ะ
ไม่ใช่ทัวร์อย่างนั้น
<laughs> เป็นทัวร์แบบคือมีคุณภาพนะฮะแล้วก็มีอาหารครบทุกมื้อที่พักดีพอสมควรตามราคานะ
มี อาหารครบทุกมื้อ ไม่ มีแบบมื้ออาหารที่รับประทานตามอัธยาศัยอย่างนั้นไม่มี
อ่า
ซึ่งเราก็ได้ทดลองทำ Around the World Light Tour ซึ่งจะออกเดินทางไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นนะครับในวันที่เราจัด 2 ช่วงเวลาให้คุณผู้ชมได้เลือกนะครับก็คือออกเดินทางไปญี่ปุ่นในวันที่ 1 ถึง 5 เดือนกรกฎาคม แล้วก็วันที่
ครับ
10 ถึง 14 กรกฎาคม ซึ่ง 2 ทัวร์นี้เนี่ยจะต่างก็คือได้ใช้วันหยุดเสาร์อาทิตย์ แต่ถ้าไป flight 10 ถึง 14 เนี่ยก็จะได้ทั้งวันอาทิตย์แล้วก็วันหยุดที่เป็นวันเข้าพรรษาด้วยนะครับอีก
ครับ
2 วัน เป็นทัวร์ที่ราคาสบายๆ แต่ว่ายังบริการดีอยู่
ครับ
เพียงแต่อาจจะลดระดับโรงแรมลงมานิดนึง เพียงแค่ 46,900 บาท ไปเที่ยวบินจากกรุงเทพเนี่ยนะครับ ก็ไปโดยสายการบินแอร์เอเชีย อันนี้ก็จะต่างละ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย Around the World เราจะไม่ใช้ low cost แต่อันนี้ก็จะเป็น
ครับ
Light Tour ไปบินไปโดยแอร์เอเชียแต่เป็นแอร์เอเชีย X ที่ออกเดินทางออกจากสนามบินสุวรรณภูมินะครับ มันจะต่างกันจากแอร์เอเชียที่ออกจากดอนเมือง บินไปลงโตเกียว แล้วเราก็จะไปเที่ยวที่ฮาโกเน่ไปชมภูเขาไฟฟูจิ ไปนอนโรงแรมออนเซ็นรีสอร์ทสวยๆ ที่อยู่ริมทะเลสาบ นั่งเรือชมวิวทะเลสาบ นอกจากนั้นเนี่ยก็จะไปเดินบนสะพานแขวนหรือสกายวอล์กที่ยาวที่สุดในญี่ปุ่น มีโอกาสได้นั่งรถไฟสายโรแมนซ์เขาบอกว่าเป็นรถไฟที่ดีไซน์มาเพื่อการท่องเที่ยวโดยเฉพาะภายในตกแต่งอย่างสวยงาม
ครับ
เป็นรถไฟสายโรแมนซ์คือไปแล้วโรแมนติก <laughs> เสร็จแล้วก็มาจบทริปที่โตเกียว มีเวลาช็อปที่โตเกียว ทริปนี้เนี่ยเป็นทริป 5 วัน 1 2 3 4 5 ถ้าใครจะไปประเดิมปฐมฤกษ์วันที่ 1 กรกฎาคมนี้เลยก็ต้องดูปุ๊บต้องจองละตอนนี้
เพราะว่าต้องทำวีซ่า
ครับก็ใช้เวลาประมาณ
นะ
10 วันในการทำวีซ่านะครับ คือ 5 วันทำการบวกเวลาที่เราต้องลงทะเบียนผู้ร่วมเดินทางในระบบออนไลน์ของทางญี่ปุ่นด้วยเนี่ยนะครับ ก็เป็นทริปที่เราทดลองทำในลักษณะของที่เรียกว่า Light Tour เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยโฆษณาเราก็จะมี
ครับ
2 แบบก็จะมีโฆษณาของ Around the World Premium Tour ซึ่งเป็นทัวร์ปกติ เน้นนอนโรงแรมดีๆ อาหารสบายๆ อร่อยๆ กับโรงแรมที่ยังเน้นความสบายอยู่ ยังเน้นชีวิตที่ไม่เร่งรีบไม่ไปทัวร์แบบลงไปแล้วต้องรีบถ่ายรูปแป๊บๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ ก็ยังเน้นความสบายอยู่เพียงแต่ว่าโรงแรมจาก 5 ดาวก็อาจจะลงมาเหลือ 3 ดาวนะครับ
ครับ
อาหารอาจจะลดความหรูลงมานิดนึง แต่ก็ยังรวมอาหารทุกมื้ออยู่จำนวนวันแทนที่จะเป็น 8 วัน 7 วันเหมือนของ Around the World Premium Tour ก็จะลดลงมาเหลือ
ครับ
5 วันอะไรทำนองนี้นะครับ ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคุณผู้ชมหลายคนที่บอกว่าอยากเที่ยวกับ Around the World จังเลย แต่อยากไปเที่ยวแบบทัวร์ที่จับต้องได้
<laughs>
นะครับ
สบายกระเป๋า
สบายกระเป๋านะครับ อันนี้ก็ออกมาในช่วงระยะเวลานี้ให้คุณผู้ชมได้เลือกสรร
ครับ
นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่จะอัปเดตให้คุณผู้ชมที่สั่งทุเรียนป่าละอู
อืม
ได้ทราบกันนะครับว่า
ส่งยัง
วันจันทร์นี้จะเป็นวันแรกที่ทุเรียนป่าละอูเราจะ บรรจุกล่อง
ครับ
แล้วก็ส่งโดย บริษัทขนส่งชั้นนำเนี่ยไปที่คุณผู้ชม เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่จองคนแรกๆเนี่ย วันอังคารวันพุธวันพฤหัสนี้ก็จะเริ่มทยอยได้รับทุเรียนกันแล้วนะครับ แต่ใจเย็นนิดนึงนะครับ คือจองก่อนได้ก่อน ก็คือ
<laughs>
คนที่จองคนแรกๆเขาก็จะรับก่อน คุณผู้ชมที่จองคนหลังๆก็จะทยอยได้รับ แต่ว่าทุเรียนเนี่ยของเราเนี่ยมั่นใจได้ว่าเป็นทุเรียนป่าละอูแท้ เพราะเป็นทุเรียนที่มาจากสหกรณ์การเกษตรห้วยสัตว์ใหญ่
ครับ
ซึ่งเป็นสหกรณ์โครงการตามพระราชประสงค์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ทุเรียนทุกลูกพี่ตะเกิงจะมีสติกเกอร์แปะอยู่ที่ขั้วทุเรียน
ครับ
แล้วก็จะมีบอกว่ามาจากสวน
อ่า มาจากสวนไหน
เลขที่เท่าไหร่สามารถจะสืบกลับย้อนทวนได้ แล้วก็รับประกันเนื้อทุเรียนทุกลูก ถ้าได้รับแล้วเนี่ยตามคู่มือเลยเราจะมีคู่มือไปให้ ว่าถ้าเราต้องเก็บกี่วันวิธีการดูก่อนจะปอกได้ แต่ถ้าปอกแล้วเนี่ยปรากฏว่าเป็นทุเรียนตัดอ่อนเกินไปหรือผ่าแล้วข้างในเป็นทุเรียนเนื้อมีปัญหาเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเคลมกับเราได้นะครับก็ตอนนี้ต้องเรียนคุณผู้ชมนะครับว่าทุเรียนป่าละอูตอนนี้ออกเรียบร้อยแล้วเป็นป่าละอูแท้แล้วก็จะเริ่มทยอยส่งล็อตแรก ๆ เลย มีให้รับประทานเนี่ยเพียงแค่ช่วงเดือนมิถุนากรกฎาแล้วก็ถึงช่วงต้นสิงหาคมเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้สั่งก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสั่งจองกับเราได้
ครับ
เพราะว่ามีจำนวนจำกัดปีหนึ่งเนี่ยทุเรียนป่าละอูมีจำนวนไม่มากนักนะครับไม่เหมือนทุเรียนในจังหวัดอื่นๆ คือของดีมีน้อย
ครับ
นะครับ
<laughs> ลองชิมดูนะฮะท่านใดที่ชิมแล้วก็ติดใจก็รีบสั่ง
ครับ ครับ
นะครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของทุเรียนป่าละอูนะครับแต่สินค้าอื่นๆเราก็ยังมีอยู่นะครับสำหรับ
เรามีทัวร์ป่าละอูด้วยป่ะ
เรามีทัวร์ป่าละอูด้วยนะครับสำหรับคนที่ อยากจะไปดูถึงแหล่งผลิตเลยนะพี่ตะเกิง
ครับ
เรามีไปป่าละอูวันที่ 25 26 27 แต่จริงๆจะบอกว่าทริปนี้เนี่ยเป็นทริปที่เราวางแผนเพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ไปเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติเขา300ยอด
อืม
ซึ่งเป็นอุทยานแห่งชาติที่สวยงามมากพี่ตะเกิงเพราะว่า โดยชื่อเขา300ยอดก็มีเขาเป็นร้อยๆยอดนะครับแล้วเราก็จะล่องเรือเข้าไปในคลองที่ลัดเลาะเข้าไปอุทยานแห่งชาติเขา300ยอดเขาบอกว่ามันสวยงามเหมือนกุ้ยหลินแห่งประจวบคีรีขันธ์
<laughs> 300 ยอด
300 ยอดนะครับแล้วก็โรงแรมที่พักที่ปราณบุรีเนี่ยเราเลือกโรงแรมเชอราตันปราณบุรีซึ่งเป็นโรงแรมที่เป็นพูลวิลล่าทุกห้องเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสามารถที่จะไปนอนพักผ่อนสบายๆที่พูลวิลล่าเรานอกจากนั้นเนี่ยที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และเพชรบุรีเนี่ยก็จะมีโครงการตามพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9เนี่ยให้เราไปเที่ยวชมทัศนศึกษาด้วยป่าละอูเป็นส่วนหนึ่งของทริปนี้ที่เราจะเข้าไปแล้วก็ให้คุณผู้ชมได้รับประทานทุเรียนกันอย่างเต็มที่แล้วก็เลือกซื้อทุเรียนกลับมาเป็นของฝากของแต่ละคนเพราะว่าปีที่แล้วที่ไปกันเนี่ยนะพี่เทิงแต่ละคนซื้อทุเรียนกันคนละ5ลูก10ลูกซื้อกลับมาเต็มรถซึ่งเชื่อไหมครับไปกันแค่
อืม ครับ ครับ <laughs> ใส่เต็มรถอ่ะ
20-30 คนเนี่ยเวลารวมๆกันเนี่ย
เกือบตันนะ
น้ำหนักรวมๆเป็นตันนะครับก็คือเลือกซื้อกันก็ได้อุดหนุนเกษตรกรที่นู่นด้วยเพราะอย่างที่ผมพูดเสมอๆแหละว่าโครงการป่าละอูเนี่ยเป็นโครงการที่เราได้เห็นเลยว่าในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยท่านทำเพื่อประชาชนจริงๆแม้ว่าจะห่างไกลคือป่าละอูเนี่ย
<laughs>
คนนึกว่าอำเภอหัวหินมันใกล้ๆจริงๆแล้วมันจะต้องแยกออกไปจากอำเภอหัวหินเนี่ยขับรถไปถึงชายแดนพม่า
ครับ
40-50 กิโลเพื่อไปถึงป่าละอู นะครับแล้วในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยท่านเสด็จพระราชดำเนินไปที่นั่นเนี่ยตั้งแต่ ต้นรัชกาลนะครับแล้วพระองค์ท่านเนี่ยก็เห็นว่าในอดีตพื้นที่บริเวณนี้เนี่ย
อืม
เกษตรกรเป็นชนกลุ่มน้อยทำไร่เลื่อนลอยพระองค์ท่านก็คุยกับทางราชการแล้วก็มีการแบ่งที่ดินส่วนหนึ่งของพื้นที่ในบริเวณป่าละอูเนี่ยให้เกษตรกรได้มีอาชีพแล้วทำมาหากินเป็นหลักเป็นแหล่งสมเด็จย่าพระราชทานต้นกล้าพันธุ์ทุเรียนแล้วพอออกมาแล้วรสชาติอร่อยพระองค์ท่านก็อยากให้มีอาชีพที่มั่นคงก็เลยก่อตั้งสหกรณ์การเกษตรห้วยสัตว์ใหญ่ขึ้นมาโดยพระองค์ท่านเนี่ยพระราชทานทุนประเดิมตั้งต้นให้ในการตั้งสหกรณ์ขึ้นมาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราไปที่นั่นเนี่ยเราก็เห็นถึงน้ำพระทัยของพระองค์ท่านเราก็เห็นถึงความสำคัญของการรวมกลุ่มกันของเกษตรกรเราก็อยากจะสนับสนุนเนี่ยให้เกษตรกรที่นั่นเนี่ยมีอาชีพที่มั่นคงเราเห็นความสำคัญของสหกรณ์
ครับ อืม ครับ
เราก็อยากจะเดินตามรอยพระองค์ท่านแล้วก็อยากที่จะสนับสนุนให้สหกรณ์พระองค์ท่านทรงก่อตั้งขึ้นมานี้เนี่ย สามารถที่จะเดินหน้าได้อย่างเข้มแข็งเราก็เป็นกำลังสำคัญในการ ขายทุเรียนของป่าละอูเนี่ย มา 3-4 ปีแล้วนะพี่นเกิงทุกปีเนี่ยเราจะขายทุเรียนให้กับเกษตรกรชาวป่าละอูเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยร่วมๆ
ครับ
30-40 ตันจากทุเรียนป่าละอูทั้งพื้นที่นะครับทั้งป่าละอูเนี่ยจะมีทุเรียนแค่ประมาณทั้งหมดเลยในประมาณ 60-70 ตันเท่านั้นเอง แล้วทุเรียนที่คุณผู้ชมไปเจอตามซูเปอร์มาร์เก็ตตามตลาดต่างๆที่เขียนว่าป่าละอูเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นป่าละอูปลอม
ครับ
ไอ้ป่าละอูแท้เนี่ยมันมีจำนวนจำกัดมากๆนะครับก็เชิญชวนนะครับคุณผู้ชมครับก็ขออนุญาตโทรเข้ามาสั่งซื้อทุเรียนป่าละอูได้เลยนะครับ 061-421-0110 แล้วก็ 061-421-2680 แล้วอย่าลืมเราไปเที่ยวญี่ปุ่นกันสามารถจะเลือกได้เลยครับว่าอยากไปเที่ยวแบบพรีเมียมทัวร์หรืออยากไปเที่ยวแบบ light tour เรามีให้เลือกทั้งสองแบบ
ครับพรีเมียมทัวร์ของเราเนี่ยตอนนี้ก็คือไปฮอกไกโด
ไปฮอกไกโด
นะ ส่วน light tour ตอนนี้เนี่ยก็ไปตามเส้นทาง ยอดนิยมในโตเกียวแล้วก็ภูเขาไฟฟูจิแล้วก็ชินจูกุนะ
ครับ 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 ไปช้อปปิ้งนะครับและแน่นอนว่าทั้งสองทริปได้ไป แช่ออนเซ็นกันแบบสบายๆทั้งสองทริปนะครับวันนี้ผมและคุณทะเกิงลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
ครับ